วันนี้แม่หมูคิทเช่นพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ปกติจะเห็น แม่หมูคิทเช่นอยู่แต่ในครัวนะครับทำอาหาร ก็วันนี้นะครับพามาชมท้องฟ้าสวยๆสีฟ้าเลยนี่
ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมูคิทเช่นนะคะ
ครับผม วันนี้แม่หมูมากับพ่อหมีนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์หรือว่าเมืองปากน้ำโพนั่นเอง
ครั้งแรกของเราเนาะ
นี่ครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งเคยมา ห้าสิบกว่าขวบแล้วเราเพิ่งเคยมาเยือนบึงบอระเพ็ด แม่หมูก็ยังไม่เคยมาเนาะ
ยังค่ะยัง
พ่อหมีเนี่ยก็ยังไม่เคยมาเคยแต่ผ่านเห็นป้ายบอกแต่ว่าบึงบอระเพ็ด
วันนี้มางานแต่งหลานก็เลยมีโอกาส
วันนี้มางานแต่งหลานมานอนค้างหนึ่งคืนที่ นครสวรรค์งานแต่งจะมีในวันพรุ่งนี้เนาะ
มีโอกาสได้มาแล้วก็แวะมาเยี่ยมเยือนบึงบอระเพ็ดมาชมบรรยากาศซะหน่อย
อืม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบึง บึงบอระเพ็ดนี่เป็นบึง น้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
หลายพัน
และที่นี่เป็นพันไร่
หลายพันไร่นะพ่อนะ
หลายเมื่อหลายพันไร่ด้วย คล้ายๆกับบรรยากาศคล้ายๆกับบึง อะไรนะแม่หมู
หนองหาน
เหมือนหนองหานของอุดร
สกลนคร
<laughs> โทษที
หนองหานสกลนครก็จะเป็นอย่างนี้
สกลนคร ชมบัวกันหน่อย วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับบรรยากาศก็เลย เงียบๆหน่อย ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีคนมาท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ นี่ก็มีนะพ่อ มีนักท่องเที่ยวอยู่นะ
อืม มีกางเต็นท์ได้ด้วยนะตะกี้เห็น น้องๆกลุ่มหนึ่ง
น้องๆ เข้ามากางเต็นท์
เขาบอกว่าเขามากางเต็นท์นอนกัน วันนี้อากาศจริงๆแล้วก็อุ่นๆขึ้นมานะแม่หมูนะ
ลาน ใช่กำลังดีค่ะ
อืม
กำลังดี
แต่ก็ไม่ถือว่าร้อนนี่มีมุมให้นั่งชิงช้าเล่นกันด้วย เป็นชิงช้าแล้วก็ชมบึงไป เดี๋ยวพาขึ้นไปชมบรรยากาศนิดนึง จะทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นตัว ที่ทำการ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และสัตว์ บึงบอระเพ็ด สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองนครสวรรค์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประเทศไทย อันนี้เป็นตัวที่ทำการ ที่นี่นะครับจะเป็น บึงที่มีปลานานาชนิดมีนกนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นนก มีรถทัวร์มาด้วยนะครับนี่พานักท่องเที่ยวมา บึงบอระเพ็ดนี่เขาบอกว่าบึงแห่งชีวิต อันนี้เป็นนกป้ายนะครับ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร มีแค่หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นที่บึงบอระเพ็ด เป็นนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร หรือว่า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ ป้ายบอกทาง ตรงไปนี่เป็นหอดูนก เป็นอนุสาวรีย์นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร มีห้องประชุม ลานจอดรถ มีท่าเรือด้วยนะครับแล้วก็มีค่ายเยาวชน บอกไปห้องสุขา ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จอดรถจอดลาได้เยอะนะครับนี่ จะเห็นว่ามี รถมาจอด เดี๋ยวพาเดินรอบๆนะครับ พ่อหมีจะพาเพื่อนๆเดินรอบๆดูสักหน่อยหนึ่ง ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นป้ายที่หลายๆคนก็คงจะเคยมาเช็คอินนะครับ อุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ด นี่ น้องนก น้องนกกระยาง ฝากเพื่อนๆที่เข้ามานะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง แม่หมูคิทเช่นนะครับ จริงๆแล้วเนื้อหาของช่องแม่หมูเนี่ย ก็จะเป็นการนำเสนอวิธีการทำอาหารนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสมา พักผ่อน จริงๆแล้วก็ไม่เชิงมาพักผ่อนครับมาทำภารกิจ หลานสาวจะแต่งงานในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับมาดูแผนที่ มีท่าเรืออบจท่าเรือประมง เกาะตาเยี่ยมเกาะคุ้งตำข้าว เกาะดรสมิธเกาะวัด อันนี้เขาบอกเป็นใจกลางบึง แหลมตาลทะเลบัวหนองไก่ แหลมตะเสง เกาะตาเรืองแหลมนา จุดชมนกเป็ดน้ำ ก็มีบริการเรือด้วยนะครับเนี่ย เส้นทางล่องเรือดูนกบึงบอระเพ็ด เส้นทางเรืออบจท่าเรือประมง ระยะทางทั้งหมดเนี่ยสิบสองกิโลเมตร ใช้เวลาเที่ยวชมประมาณชั่วโมงครึ่ง พาเที่ยวเลียบเกาะตะเยี่ยมถิ่นนกเป็ดน้ำนับหมื่น ไปวัดเกาะ โอ้ หลากหลายที่ครับ <coughs> อันนี้ก็พันนกที่เขาบอกว่าจะพบได้ในบริเวณบึงบอระเพ็ด นก ช้อนหอยดาเหลือบ นกอีโก้งนกอีแจว นกไอ้งั่วนกกาน้ำเล็กนกอีลุ้ม อันนี้นกกระสานวล มีเป็ดด้วยเป็ดแดง เป็ดคับแค โอ้บางรูปก็จางไปแล้วเนี่ยนกยางควาย อันนี้เป็นแผนผังการใช้ประโยชน์พื้นที่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ด นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ อันนี้ก็เป็นอีกป้ายหนึ่งนะครับที่มาถ่ายภาพกันได้เก็บภาพได้นะครับเพื่อนๆ เส้นทางศึกษาธรรมชาติบึงบอระเพ็ด เดี๋ยวพาเดินชมนะครับอันนี้เป็น ศาลเจ้าแม่ นานๆได้ออกมาเดินออกกำลังกายก็ดีเหมือนกันครับ เป็นศาลเจ้าแม่หมอนทองนะครับ เดี๋ยวขอ กราบขอพรท่าน เจ้าแม่หมอนทองแป๊บหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้มีจระเข้ด้วยครับ
โอ้โอ้ระวังด้วยอ่ะ
ข้างในศาลเจ้าแม่ก็จะมีบรรดา เครื่อง แก้บนนะครับ ที่น่าจะมี คนที่ได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่เนี่ยนำมาแก้บนเป็นชุดไทย พวงมาลัยนะครับ อ๋อสวัสดีป้าเล็กด้วยครับ สวัสดีไอ้ซิ่งด้วย กล้องสั่นนิดนึงนะ ป้าเล็กต้องลองมาเที่ยวดูครับ ที่เห็นเดินอยู่นั่นก็แม่หมู เดี๋ยวดูซิอันนี้ป้ายอะไร อ๋อ ตำนานบึงบอระเพ็ดนะครับ ป้ายก็เขียนบอกว่าก่อกำเนิดเกิดเมื่อปีเจ็ดสิบ แสนสมบูรณ์เป็นบึงใหญ่เหนือไพศาล ถิ่นกำเนิดนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรแสนงดงาม ทั่วเขตคามขนานนาม ว่าจอมบึง เป็นแหล่งรวมพันไม้หลายชนิด งามวิจิตร แลตะกรานกลางทานใส บัวหลากสีชูช่อ ดอกใบอวดดอกใบ ประดับไว้ในบึงให้ตรึงตา แต่งได้ดีทีเดียวครับ ลมลื่นดีนะ ป้าเล็กนะ วันนี้ป้าเล็กทานอะไรเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปดู เดี๋ยวจะเข้าไปดูอยู่นะครับ เห็นป้าเล็กกินแล้วก็ น่าอร่อย ไอ้ฟิ่งวันนี้จะพูดเรื่องอะไรครับผมไอ้ฟิ่ง เป็นวันธรรมดานะครับ วันนี้วันศุกร์ก็เลยดูเงียบๆ เสาร์อาทิตย์นี้ก็คนเยอะอยู่ ระยะทางจากกรุงเทพมา นครสวรรค์เนี่ยนะครับ ก็ประมาณสองร้อยกว่าโล ไม่ไกลนะครับ ขับชิวๆก็ประมาณสัก สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง แต่อย่าขับเร็วเกินร้อยยี่นะครับมีด่านเยอะ ด่านใหญ่ก็อยู่ที่ สิงห์บุรีนะตรงข้ามวัด ตรงหน้าทางเข้าวัดอัมพวันเลยแหละ อ๋อป้าเล็กบอกวันนี้ทานขนมจีนถึงหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มเดี๋ยวเข้าไปดูครับป้าเล็กครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาทักทายกัน อ๋อป้าเล็กอยู่โคราช สาวโคราช ลูกหลานเมืองยะโม อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยววันไหนผ่านไปโคราชต้องไป ทักทายป้าเล็กหน่อยละ ให้ป้าเล็กพากินอาหารอร่อยๆของโคราช มีผัดโคราชเลยป้าเล็ก หืม ตรงนี้เขาบอกมีจระเข้ด้วย คอกกระได โปรดระมัดระวัง มีจระเข้ บริเวณนี้ เอาละสิ ชาละวันจะโผล่มาให้ดูบ้างไหมเนี่ย
ตรงนี้น้ำถ้าจะลึกก็
เขาบอกมีจระเข้ด้วยแม่หมู
ใช่เพราะว่า น้ำสะอาดกันนะ เนี่ยมองลงไปอ่ะ น้ำสะอาดอยู่แล้วก็ถ้าจะลึก
อืม
ดูดูแล้วอ่ะถ้าจะลึกมาก
อันนั้นน่าจะหอดูนกนะอยู่ตรงนู้นในไกลๆ
ใช่ นู่นน่ะลงไปอีกมันจะมีเสาเรดาร์ข้างในกลางๆนู่นมีอยู่
อ่า มีป้าเล็กเข้ามาคุยไอ้ซิ่งเข้ามาก่อนนะนี้
อ๋อไอซิงก็มาบอก
ป้าเล็กอยู่โคราช
อืม
แต่พื้นเพจจริงๆป้าเล็กเมืองลิงก็ลพบุรีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าทักทายป้าเล็กหน่อย
สวัสดีค่ะป้าเล็ก แม่หมูนะคะ
อืม
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ <laughs> มีโอกาสรอบหน้าก็จะถ่ายให้ดู
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปโคราชจะไปหาป้าเล็ก <coughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อย
บึงบอระเพ็ด ป้าเล็กบอกสวัสดีค่ะมาแล้ว
<chuckles> ขอบพระคุณมากค่ะ น่ารักจังเลย
มีภูเขาด้วยนะนี่เห็นไกลๆ
เมื่อกี้หนูซูมถ่ายเอาไว้นะ
ดีมาก
เมื่อกี้หนูซูมถ่ายฟูจิเหมือนเหมือนภูเขาฟูจิเมืองไทยนะเนี่ยพ่อ
ไหนลูกไหน
นู่นนะลูกนู้นนะเหมือนฟูจิเลยหนูซูมถ่ายนะเมื่อกี้ เหมือนฟูจิเมืองไทยเลยอ่ะเพราะว่ามีมี ภูเขาอยู่ลูกเดียวตรงนู้นอ่ะ เป็นจุดเด่นเลยสวยด้วย
ภาพในช่วงไลฟ์สดก็อาจจะมีสั่นๆบ้างนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย
เราไม่ได้เอาไม้กันสั่น
พอดีไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ไม้กันสั่นจริงๆซื้อไว้นานแล้วแต่ไม่ได้ใช้สักที เดี๋ยวต้องลองเอามาศึกษาหน่อย ป้าเล็กถามทำไมถึงไม่ลงคลิปทุกวัน
ช่วงนี้งานยุ่งค่ะทั้งงานราษฎร์งานหลวงเลย
มีภารกิจ
<chuckles>
ครับ ก็เลยเปลี่ยนมาลงแค่สัปดาห์ละสามวันครับป้าเล็ก
งานที่ออฟฟิศก็ยุ่งค่ะป้าเล็ก
จะได้มีเวลาทำอย่างอื่นด้วย จริงๆก่อนหน้านี้ตอนช่องยังไม่ผ่านเราก็ทำทุกวันนะเนาะ
ใช
อื่ ม
แต่พอผ่านแล้วก็เลย เบาลง <chuckles> เนาะ จะได้พักผ่อนด้วย เหนื่อยเหมือนกันนะการทำอาหารทำกับข้าวลงทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
ใช่
มันแตกต่างกับการทำกินด้วยนะ การทำกินในแต่ละวันมันก็จะง่าย แต่นี่เราทำทำถ่ายเนี่ยมันก็เลยจะเหนื่อยหน่อย
ก็จริงๆถ้าทำรับประทานเนี่ย แบบไม่ต้องถ่ายนะก็ไม่ยากเลยไม่นานก็เสร็จ
ใช่
แต่ทุกวันนี้ไหนจะต้องมีการเตรียมวัตถุดิบ
ใช่
เริ่มจากไปตลาดไปซื้อเลยแล้วก็มาจัดเตรียมใส่จานเตรียม จะเห็นนะถ้าใครที่ดูคลิปเนาะ เอาละครับก็วันนี้เดี๋ยวขอ
อนุญาต
ปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับสำหรับการไลฟ์สดก็
ไว้โอกาสหน้า
ยังพูดไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยเพื่อนๆทุกท่านไว้ด้วย แล้วปกติก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนอกจากว่า
ไว้
ได้มีโอกาสมาตามนอกสถานที่ต่างๆนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่หมูคิทเช่นด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ